อ่ะสบายดีทุกคน กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหวัน Channel อีกคือเก้าทุกคนเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่มกว่าๆทุกคนเลย เมื่อวานก็กำลังสี ไปหาการ สิเลาะขึ้นด่านพุ่นนะทุกคนนะสิไปจอบเบิ้ง กกมาไหม กกมาไหม บางที่มีเห็นเฮานะ แต่ก็ยังบ่แน่ใจเลยว่ามันมันสิเป็นหรือบ่แต่ ตอนบ่าวหวันมานี่นะมาไม้ ชนิดเดียวกับที่กกที่บ่าวหวันสิไปนี่นะมันสุกแล้วทุกคนเลย เหลืองสลานอยู่เดี๋ยวบ่าวหวันสิไปจอบเบิ่งกก กกนี่เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเห็นสิเฮากินคู่ปีกินแบบกินหลายพิลึกนะทุกคน เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งจังมันสิเป็นหรือบ่ได้ทุกคนเลยปะเดี๋ยวเฮาไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลยว่า เฮาสิมานเฮาสิพอเพิ่นเรื่องมันนี้ปะ เดินก็ยังบ่ทันตกทุกคนเลยเดินยังแจ้งอยู่ สอบท่าเดินตกสิดึกพุ่นเลย โมเมนต์ระดับ สิบเอ็ดโมงบ่ ตอนนี้ก็เก้าโมงจะถึงเลย นกทุกคนนกนกปลาลิว <laughs> ตีน ไปแล้วจับ บ่แม่นนกปลาลิวนกนะนกปลานกน้อย นกจุดนกจุดจูนก นกจุดจู พอแต่นกน้อย ฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาฮอดด่านแล้วนะ มาเมื่อกี้นี่เห็น บ้างกินมาอันนี้ บ้างกินมาว่า วันเข้าไปรัดบ่ทัน มันเจิดมาก่อนทุกคนนะมันเดินเดินมันแจ้งมันยังหลัก บ้างแดงโตเป็นง่ายเด้อ มันทำมากินมาว่านี่ มาว่าเป็ดหลายปีนี้ เมื่อวานเข้าไปมันเจิดไปก่อน เมื่อวาน แม่งกิน เอามีมะนี่ก่อน นี่ ข้าว มาว่า หล่นกองปูน คน ยังหาบ้างกับมือยังแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคน เดี๋ยวเราสิ เข้าไปทางเส้น ไปจอบบางกงมาใหม่นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านปราสาท ด่านปราสาทเขาว่าตะเก้ามีกระต่าย ใต้ป่า เดี๋ยวนี้น่าสิดับนะ บ่เห็น มาการแต่ละเธอยังหาบ่เห็นแต่เก้า เขาเอากระต่ายลายด่านนี้นะ บางทีมันก็อาจจะย้ายบนอยู่ทุกคนนะ เมื่อยังมาหาเลยยังหากระต่ายบ่เห็น บ่เคยเห็นแต่เคยตั้งแต่มานี่ ไก่ป่าทุกคน ไก่ป่าไก่ป่า สามตัวทุกคนเลย สามโตนอนอยู่ เดี๋ยวบ่าวหวันยิงก่อนทุกคน มีแต่ไก่แม่จนหมด ปาทุกคน หมานแล้วทุกคนเอ้ย หมานคูณสองทุกคนเอ้ยไก่ป่า อ๋อตกไก่ป่าห้าหกโต บ่าวหวันได้สองโตทุกคน ทันยิงสองโตกายให้มันบินไป แต่ว่าได้แต่ตัวน้อย ตัวใหญ่นะบ่ได้ ตัวใหญ่นะบ่าวหวันบ่เห็นมันนอนอยู่ฟ้าทางนี้ ได้ตัวน้อยสองโตมันนอนอยู่นี่นะ ยิงสองบาท ไก่ ประมาณห้าประมาณหกโตไก่นะ บินไปแตะไป โอ้โหเนาะ ได้สองโต นี่ตัวแม่จนหมด แม่น้อยนะ ไก่ยังน้อยอยู่ โอ้ตัวนี้นี่ ตัวนั้นอยู่พวก เห็นปะ มาเลยทุกคน สองแต้มเลย นี่ เดี๋ยววันเอาไก่เอาถงก่อนทุกคน อ๋อตัว มีแต่ขี้มันแถวนี้ฉลานอยู่นะ นอนเป็นหมู่เลย อ๋อมีแต่ขี้ไก่ทั้งหมด หมดแล้วปะวะ น่าสิไปหมดแล้วมั้ง โอเคทุกคนเดี๋ยวประวันเอาไก่เอาธงก่อนอ๋อหมานคักทุกคนเอ้ย สองแต้มเลย นี่มือนี้มือหมานไก่เลยมือนี้นะ ตัวที่สองนี้นะ นี่ตัวแรกจ้ะพี่แต้มแรก อืม ไก่น้อย มันมันมัน ตัวหน้าได้ใหญ่กว่าเก่าเด้อ นี่ คือเราไปเมิดแล้วทุกคนยังหายก็บ่เห็น ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อ เคยจะฮอดกงมามานานแล้ว กงมาใหม่ หมายของเฮาเคยจะฮอดแล้วนะ ลุยอีก เป็นจำทุกคนเลย โอ้ยบ่เป็นช้ำ มาลุบแล้ว อ่ะทุกคนนะ กระเทินได้เฮามาแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกกงหน้านะ กงหน้าบ่เป็นจังกลับ กลับขึ้นทางเก่านะ ไปหน้า มันไกลเกินทุกคนเลย กว่าสิอ้อยกลับก็ป้อไกลเลยแจ้งไปแล้ว เดี๋ยวสิไปจอบมืออีโกงนี้นะ จะโกงนี้กับ จักสิเป็นหรือบ่ได้ ปะไปต่ออีก โอ้เสียดายมันบ่เป็นมันเป็นบ่พลาดเลยนะโกงนี้นะ แต่ละปีนะกินคู่ กินคู่ปีมันเป็นห้ามมากินมุน ปี ปีแล้วนี่ก็พอตัวหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ ปะ กงนี้ก็บ่เป็นจำทุกคนนะ เป็นบ่วะ เป็นได้ คือบ่เห็นเพิ่นกินวะ มันโหยเลยทุกคนเลยมันล้นหมดแล้ว เป็นกับบ่แม่นสัตว์ดกนะ นี่มีเพิ่นกินเลย มักให้งู มันเป็นแบบบ่ดก เห็นล้นน้อยเดียว ยังขึ้นถึงก็บ่เห็น คันเป็น หลายมันก็เริ่มสล้านอยู่เลยบ่เห็นเลย โอ้ โอ้ ของเหวเขาเปาะแล้ว เนาะ ไม่เป็นของเหวใช่ดอก ของนาง เนาะ โอ้เขาเปาะอะไรทุกคนเอ้ย เฮียเขาเปาะตั้งแต่มานี่ชุกแรกๆพุ่นนะ เดี๋ยวนี้มันโหยแล้ว อืม ของนางยังไม่ไหม้อยู่เลย ลักสลานอยู่นะ โอ้ยมาบ่ทันทุกคนเลย กลับอ้อด่านพอแล้วทุกคนกลับคืนทางเก้านะ แต่ บางที่ไปคันเห็นทางแวอยู่ตอนหน้านี่ก็อาจสิแวเฮา ทาง ลัดเอาไหพุ่นเลย คันบ่เห็นแล้วก็อ้อด่านพอแล้วมัน เมื่อวานก็บ่ได้มาแต่หึงมันจำบ่ได้แล้วทุกคนเลย โอ้ย มาบ่ทันเขาซ้ำ เขาเอาไปก้อนแล้ว เสียดายกกนั้นบ่เป็ดนะ มะบ่แม่นมะรุ่นเดียวกันนะทุกคนอันนี้มะไข่งูนะน่าสิเป็นมะ กกพุนนะตัวบ่เป็นนั่นนะ น่าสิเป็นมะนะมะน้ำน่องมะน้ำน่องบ่วะ มะน้ำน่องมะนุ่มสาวมะ ประมาณนี้แหละ กกนี้นะมะไข่งู กกตัวเขาปอเอานี่ โอ้เสียดายวะ ก่ายปืนทุกคนนะก่ายทางแว้ ตักขึ้นด่านเลยนะ จำบ่ จำทางแว้เฮาบ่ได้ โอ้ กลับคืนทางเก่านี่ มาฮอดด่านปราสาทคือเก่า เดี๋ยวนางซะเมยคนๆนะ นางซามีแห้งกัน ซามีแห้งก็ เลาะมือนะเลาะมือหานอนพักผ่อน โอ้ เดี๋ยว อึ๊บ โอ้ตัวมือเด้ อ่ะคนนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เทคืนกว่าๆเดินตกแล้วทุกคนนะเมื่อวานหนังนี่หึงเติบ หนังท่าเดินตกเดี๋ยว วันนี้ก็ประวันกับสีได้การเลาะมือทุกคนเลย เลาะมือหานอนนะ อ่ะ การเลาะลงมานี่ ไก่เติบเลยครึ่งทางเลย บ่ได้พอเลยเลยทุกคนเลย ฮ่าต่อ มาฮอด เทง มาฮอดไห้ละ เมื่อยเด้ โอ้ยลึกกันเลย ยางลงมาบ่ได้พอไปเลยเลย เมื่อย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  อ่ะทุกคนเลย ตอนนี้บ่าวหวันก็ได้ลงมาฮอด เถียงไห้แล้วทุกคน เวลาก็ ประมาณสามโมงปลายๆนี่แหละ สรุปกันแนวได้เราก็ได้แต่ไก่น้อยสองตัวทุกคนเลย หมายเราไปจอบกงมาไม้ก็มันบ่เป็นซ้ำ ไปเบิ่งอีกกงหนึงก็ มืดป่านมืดยามมาละ ได้ไก่น้อยสองตัว ก็ดีกว่าบ่ได้ทุกคนเลยนะ ดีดีดีกว่าไปบ่ได้เพนเลย ก็คลิปนี้ก็บ่าวหวันก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย ไว้พบเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม